สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับศิลปะคุณครูเมียมกันนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะมาให้เด็กๆฝึกการระบายสีกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์วันนี้ก็มี สมุดวาดเขียนหรือถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษ A4 แทนได้นะคะ ดินสอค่ะ ไม้บรรทัด และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีไม้นะคะ อย่าลืมเหลาด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเตรียมอุปกรณ์กันแล้วมาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กระดาษแนวนอนค่ะ ให้เด็กๆขีดกรอบนะคะ กรอบก็ประมาณ1เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะ จากนั้นเขียนหัวข้อ เส้นผมผสมสี ไว้ด้านบนตรงกลางนะคะ ส่วนด้านล่างให้เขียนชื่อนามสกุล ชั้นและเลขที่ของเด็กๆด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มร่างภาพกันเลยนะคะ โดยจะใช้เส้นโค้งเป็นใบหน้าแบบนี้นะคะ วาดไว้ตรงกลางกระดาษค่ะ ไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไปนะคะ จากนั้นก็จะวาดเป็นคอแล้วก็แขนลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาวาดหน้าตากันค่ะ เด็กๆก็อาจจะวาดหน้าตาของตัวการ์ตูนเนี่ยให้คล้ายๆกับเด็กๆก็ได้นะคะ คนไหนใส่แว่นก็อาจจะวาดแว่นไปด้วยก็ได้ คนไหนเป็นผู้หญิงก็อาจจะวาดผู้หญิงนะคะ แบบคุณครูค่ะ ใส่ขนตาด้วย แล้วก็ฟันหลอค่ะ จากนั้นก็จะมาวาดรายละเอียดเสื้อผ้านะคะ เด็กๆจะให้ตัวการ์ตูนของเด็กๆใส่ชุดแบบไหนได้หมดเลยนะคะ ออกแบบมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ต่อไปมาถึงขั้นตอนสำคัญของเรานะคะ ก็คือการวาดเส้นผมค่ะ โดยที่จุดแรกที่เราจะวาดก็คือเส้นที่อยู่ล่างหูนะคะ ให้ลากเป็นเส้นโค้งแบบคลื่นนะคะ ลงมายังมุมซ้ายล่างเลยค่ะ แบบนี้ วาดประมาณ 5 เส้นนะคะ โดยที่เราจะให้ช่องเนี่ยไม่แคบเกินไป ให้มีขนาดความกว้างแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ ถัดไปเราจะใช้เส้นที่โค้งแล้วก็ม้วน โค้งแล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ เด็กๆวาดเฉียงขึ้นไปเลยนะคะ เฉียงขึ้นไปยังมุมซ้ายบนเลยแบบนี้นะคะ อาจจะ3เส้นหรือ4เส้นก็ได้ค่ะ มาถึงเส้นที่3ของเรานะคะ จะใช้เส้นเฉียงค่ะ ฝั่งซ้ายจะใช้เฉียงขึ้นไปทางซ้ายค่ะ ตรงกลางเราจะใช้เส้นตรงแนวตั้ง แล้วพอไปทางขวาก็จะเฉียงขึ้นไปด้านขวาแบบนี้นะคะ ส่วนตรงไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วก็อาจจะลบแก้ไขได้ค่ะ มาถึงเส้นที่4ของเรานะคะ เราจะใช้เส้นหยักค่ะในการวาดให้เฉียงขึ้นไปนะคะ อย่างมุมขวาบน แล้วก็วาดมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณ4เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายเราจะใช้เส้นเฉียงค่ะ ให้วาดเฉียงลงมาแบบนี้เลยนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วผลงานก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อไปมาถึงขั้นตอนการระบายสีค่ะ จะเริ่มระบายจากส่วนที่เป็นใบหน้าแล้วก็เป็นผิวก่อนนะคะ โดยเราจะใช้สีครีมนะคะ หรือสีไข่นะคะ ขีดขอบค่ะ แล้วก็ค่อยๆระบาย เด็กๆไม่ต้องรีบระบายนะคะ ค่อยๆระบายเป็นแนวเดียวกันนะคะ อย่าให้ออกนอกกรอบล่ะ ที่เห็นคุณครูระบายเร็วๆในคลิปวิดีโอนั้นเป็นเพราะคุณครูเร่งความเร็วนะคะ จริงๆแล้วคุณครูก็ค่อยๆระบายเนาะ เมื่อระบายผิวเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายปากแล้วก็หน้าตาได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเติมแก้มก็สามารถเติมแก้มได้เลยนะคะ แก้มสีส้ม สีชมพู สีแดงได้หมดเลยนะคะ ใช้วิธีการค่อยๆวนๆๆๆๆแบบนี้ค่ะ ใครจะไม่ใส่แก้มก็ได้นะคะ ต่อไปคุณครูจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการเน้นเส้นหรือตัดเส้นค่ะ เด็กๆก็วาดทับรอยดินสอเลยนะคะ ด้วยสีนะคะ ถ้าหากว่าใครมีสีดำก็สามารถใช้สีดำได้เลยนะ เราจะตัดเส้นเฉพาะส่วนที่เราระบายสีแล้วเท่านั้นนะคะ ส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสีเนี่ยก็ยังไม่ตัดเส้นนะคะ ต่อไปเราจะมาระบายผมกันค่ะ โดยที่ให้เด็กๆจับคู่สีนะคะ สีเข้มคู่กับสีอ่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณครูใช้สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนนะคะ คู่กัน หรือเด็กๆจะใช้สีม่วงเข้มคู่กับสีชมพูก็ได้นะคะ ใช้สีเข้มเนี่ยตัดเส้นไปก่อนนะคะ เราจะระบายสีเข้มสลับกับสีอ่อนนะคะ โดยที่ช่องแรกจะเป็นสีเข้ม ช่องที่2จะเป็นสีอ่อนสลับกันไปนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลย เด็กๆก็ระบายให้อยู่ในขอบที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็ระบายไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะ พยายามอย่าให้สีเลอะนะคะเด็กๆ ต่อไปช่องที่2เราก็จะสลับอีกสีหนึ่งนะคะ มาระบายแบบนี้เลยค่ะ ช่องถัดไปก็จะระบายสีม่วงเข้มนะคะ ช่องนี้คุณครูจะสาธิตการระบายสีแบบที่ไม่ไปทางเดียวกันนะคะ ให้ดูเป็นยังไงคะ สวยไหมคะ ไม่สวยเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเด็กๆระบายสีนะคะ ต้องค่อยๆระบายเป็นแนวเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ให้เห็นพื้นขาวด้านหลังด้วยนะคะ เด็กๆก็ระบายสลับสีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดช่องของเส้นโค้งแบบคลื่นนะคะ อันนี้คุณครูมีการเปลี่ยนสีนิดหน่อยเพราะคิดว่าสีม่วงอ่อน สีเมื่อกี้เนี่ยมันเข้มไปค่ะ ซึ่งถ้าผลงานของเด็กๆนะคะ สามารถเปลี่ยนสีไม่ต้องระบายตามตัวอย่างของคุณครูก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ อันนี้คุณครูระบายเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆนะ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปอีกเส้นหนึ่งให้เด็กๆเปลี่ยนสีนะคะ สีถัดไปคุณครูใช้สีน้ำเงินเข้มกับสีฟ้าคู่กันค่ะ คุณครูใช้สีเข้มนะคะ ก็คือสีน้ำเงินในการตัดเส้นก่อน หลังจากนั้นก็เอาสีฟ้ามาระบายค่ะ ค่อยๆระบายลงในช่องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาระบายสีน้ำเงินเข้มนะคะเมื่อเต็มช่องนี้แล้วช่องถัดไปก็จะต้องเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ให้เด็กๆระบายสลับสีเข้มสีอ่อนสีเข้มสีอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆสามารถหมุนกระดาษมาในด้านที่เด็กๆถนัดได้เลยนะคะ เอาให้เราระบายสีให้ถนัดที่สุดค่ะ ถัดไปเป็นช่องของเส้นเฉียงนะคะ คุณครูก็สลับสีอีกทีนึงค่ะ คราวนี้ใช้สีเขียวเข้มคู่กับสีเขียวอ่อนนะคะ ถ้าหากว่าเส้นไม่ชัดนะคะ ให้เด็กๆใช้สีเข้มนะคะ เน้นเส้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นช่องของเส้นหยักนะคะ คุณครูจะใช้สีส้มเป็นสีเข้มค่ะ และก็ใช้สีเหลืองเป็นสีอ่อนคู่กันค่ะ ระบายสลับสีเข้มอ่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อเราระบายสีต่อไปเรื่อยๆเนี่ย สีก็จะเริ่มทู่ ให้เด็กๆระวังแล้วก็ดูด้วยนะคะ ถ้าสีทู่แล้วเรายังระบายอยู่ ไม้ตรงนี้จะไปขูดกับกระดาษทำให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้ เด็กๆต้องเหลานะคะ เหลาสีนะคะก่อนแล้วก็ระบายค่ะ มาถึงช่องสุดท้ายแล้ว คุณครูใช้สีแดงเป็นสีเข้มนะคะ คู่กับสีชมพูเป็นสีอ่อนค่ะ ระบายสลับช่องเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ให้เด็กๆระบายระวังระวังนะคะ ระวังจะไปโดนเสื้อด้านในนะ เมื่อระบายเส้นผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผลงานที่ออกมามีลักษณะประมาณนี้ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้านะคะ โดยที่เด็กๆจะระบายสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่คุณครูแนะนำเทคนิคหนึ่งอย่างนะคะ สีของเสื้อเนี่ยไม่ควรใกล้เคียงหรือว่าซ้ำกับสีของผมที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือสีม่วงกับสีแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆใช้สีที่ เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันเนี่ย จะทำให้เสื้อของเด็กๆไม่เด่นนะคะ ก็จะดูกลมกลืนไปกับผมเลย ต่อไปเนี่ยก็เป็นลวดลายของเสื้อนะคะ คุณครูจะใช้สีน้ำเงินเข้มนะคะ ในการขีดขอบแล้วก็ตกแต่งลวดลายค่ะ ขีดขอบเสื้อผ้าให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เด็กๆจะไม่ใส่ลวดลายของเสื้อผ้าก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ อาจจะวาดเป็นดอกไม้หัวใจลายเส้นอะไรก็ได้ค่ะ ส่วนเอี๊ยมด้านนอกคุณครูจะระบายเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ระบายขอบขอบเข้มแล้วก็ค่อยๆอ่อนแบบนี้แล้วเว้นช่องว่างไว้ จากนั้นเนี่ยจะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ระบายผสมด้านในนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ คือการตัดเส้นค่ะ จะใช้สีไม้สีดำนะคะ ในการเน้นเส้นให้คมชัดมากขึ้นค่ะ ใช้สีไม้นะคะ ตัดขอบบริเวณหน้าตา เสื้อผ้า และเส้นผมด้วยก็ได้นะคะ ผลงานของเด็กๆเนี่ยก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมเส้นผมผสมสีวันนี้ อาจจะต้องเมื่อยมือในการระบายสีนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ คุณครูรอดูผลงานสวยๆของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ